ชีวิตของเด็กเพิ่งจบจากรั้วมหาลัย ใครๆก็คงต้องหางานแบบนี้ แต่จะมีสักกี่คนที่เลือกอาชีพได้ตรงใจ สร้างรายได้ตามเป้าหมาย มีความสุข และมีความมั่นคงทางการเงินเมื่อยามเกษียณ อย่าเพิ่งท้อครับ เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ สี่ รู้สู่ความมั่งคั่ง บทเรียนที่จะทำให้คุณพบกับความมั่นคงทางการเงิน บทเรียนแรก รู้หา ควรจะหางานในสิ่งที่ตัวเองชอบหรือถนัด เพราะงานจะเป็นตัวกำหนดรูปแบบการใช้ชีวิตของคุณในวันข้างหน้า
อืม แล้วผมจะทำอะไรดีล่ะ ในเมื่อเรียนบัญชีมาสี่ปี แต่เพิ่งรู้ว่าชอบขายของ
เอางี้ดีไหม ไม่มีใครห้ามว่าคุณต้องหารายได้จากงานประจำอย่างเดียวนี่นา บางทีคุณอาจจะเริ่มจากการทำสิ่งที่ชอบเป็นอาชีพเสริมก่อนก็ได้ แต่ต้องรู้จักแบ่งเวลาให้ดีๆ อย่าให้กระทบกับงานประจำนะครับ
อืม งั้นผมทำงานประจำ แล้วก็ขายของผ่าน Facebook ตอนเนี้ยมีทั้งเงินเดือนจากงานประจำ แล้วก็ขายของ Online อย่างเงี้ยมันต้องฉลอง ฮัลโหล
ช้าก่อน คนรุ่นใหม่ต้องเก็บออมก่อนใช้จ่าย มาเข้าบทเรียนที่สองกันดีกว่า รู้เก็บ
แล้วทำงานมาก็เหนื่อย ใช้เงินตัวเองไม่ได้เลยเหรอ
ใช้ได้ครับ แต่แทนที่คุณจะใช้จ่ายไปเรื่อยๆ เหลือก็ค่อยเก็บ ลองเปลี่ยนเป็นได้เงินมาเท่าไหร่ ให้หักเป็นเงินออมเอาไว้ก่อน อย่างน้อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่ค่อยใช้ แต่ถ้าใช้แล้วยังมีเงินเหลืออีก คุณก็สามารถนำไปออมเพิ่มให้ออกดอกออกผลต่อได้อีก
ตังก็แบ่งเก็บแล้ว เราต้องหาความสุขให้ตัวเองแล้วล่ะ เอ่อ พี่ครับ
เดี๋ยวครับ เงินหามาได้ก็ต้องใช้ให้เป็น มาต่อบทเรียนที่สาม รู้ใช้ ก่อนจะใช้จ่ายเงิน ควรถามตัวเองให้ดีก่อนนะครับว่าของสิ่งนั้นคุณแค่อยากได้ หรือจำเป็นต้องใช้มันจริงๆ
จะว่าไปแล้ว เกมก็แพงเหมือนกันนะ แล้วถ้าพรุ่งนี้ไม่มีตังค์ใช้ล่ะ
ถูกต้องครับ แต่ก็ต้องระวังให้ดีด้วย เพราะเมื่อเราเริ่มคิดได้ ก็มักจะมีสิ่งล่อตาล่อใจเข้ามาให้เราไขว้เขวเสมอ
สนใจสมัครบัตรเครดิตไหมคะ สมัครแล้วใช้ได้เลยทันทีนะคะ
คุณจะใช้บัตรเครดิตให้เกิดประโยชน์หรือโทษขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง แต่ถ้าใช้แบบขาดสติ คุณก็จะตกเป็นทาสบัตรเครดิต มีหนี้สินล้นพ้นตัว
เกือบหลวมตัวไปแล้วไหมล่ะ ไม่เอาครับ
ว้าย
อย่าลืมนะครับ ฉลาดซื้อ ฉลาดใช้ จะได้ไม่เป็นหนี้ และสำหรับบทเรียนสุดท้ายก็คือ รู้ขยายดอกผล
ก็มีดอกเบี้ยในธนาคารอยู่แล้วนะ จะต้องทำอะไรอีกเหรอ
สำหรับยุคสมัยนี้ ลำพังดอกเบี้ยเงินฝากกว่าจะไปถึงเป้าหมายชีวิตที่วางไว้ คงต้องรออีกนานโข ยกเว้นแต่คุณจะมีเงินฝากหลายสิบล้านขึ้นไป
จะมีเงินฝากหลายสิบล้านได้ยังไง ทำงานยังไม่ถึงสองเดือนเลย แล้วต้องทำไงต่อ
ปัจจุบันมีช่องทางให้เลือกลงทุนมากมาย ซึ่งนับวันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ เพียงแต่คุณต้องรู้จักตัวเอง รู้เป้าหมายของการลงทุน และเข้าใจสิ่งที่จะลงทุน เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่เหมาะกับระดับความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้
ถ้าผมเริ่มลงทุนตั้งแต่ตอนนี้ ตอนเกษียณหรือตอนลาออกจากงาน ผมจะมีความมั่นคงทางการเงินไหมครับ
หากคุณมีการวางแผนและลงมือทำตามหลักสี่รู้สู่ความมั่งคั่งอย่างจริงจัง คุณก็จะมีความมั่นคงในชีวิต และได้เป็นเศรษฐีในอนาคตอย่างแน่นอนครับ